สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากชวนผู้มีบุญทุกท่านมาฟังธรรมกันแบบยาวๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องตั้งใจจำ แค่ฟังไปเรื่อยๆ เหมือนนั่งมองชีวิตของตัวเอง จากมุมที่ไม่ค่อยได้มอง ตลอดชีวิตของมนุษย์ แทบทุกคนมีความเชื่อหนึ่งเหมือนกัน คือเชื่อว่าวันหนึ่งความทุกข์จะหมดไป เราอาจไม่เคยพูดออกมาตรงๆ แต่เราคิดแบบนั้นอยู่ลึกๆ คิดว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ ถ้ามีมากกว่านี้ ถ้าคนรอบข้างเปลี่ยน ถ้าชีวิตลงตัว เราน่าจะสบายใจเสียที แต่ในชีวิตจริงสอนเราตรงข้าม เพราะทุกครั้งที่เราคิดว่าถึงแล้ว ความทุกข์กลับไม่หาย มันแค่เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนรูป เปลี่ยนระดับ แล้วกลับมาใหม่อย่างแนบเนียน ตอนที่ยังไม่มี เราทุกข์เพราะอยากได้ พอได้มาเรากลับทุกข์เพราะกลัวเสีย ตอนที่ยังไม่รู้ เราทุกข์เพราะเราไม่เข้าใจ พอรู้มากขึ้น เรากลับทุกข์เพราะคิดไม่หยุด นี่ไม่ใช่ความล้มเหลวของชีวิต แต่มันคือธรรมชาติของใจที่ยังไม่เข้าใจตัวเอง พระพุทธเจ้าไม่เคยสัญญาว่าธรรมะจะทำให้ชีวิตไม่มีความทุกข์ แต่ท่านบอกความจริงตั้งแต่ต้นว่าชีวิตนี้มีความทุกข์เป็นขั้นพื้นฐาน ไม่ใช่เพื่อให้เราหมดหวัง แต่เพื่อให้เราเลิกใช้ชีวิตบนความเข้าใจผิด เพราะตราบใดที่เรายังคิดว่าความทุกข์คือสิ่งผิดปกติ เราจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตไปกับการต่อต้านมัน และการต่อต้านนี้เองที่ทำให้ใจเราไม่เคยได้พัก เมื่อสักครู่เราได้เห็นแล้วว่าความทุกข์ไม่เคยหายไปจากชีวิต มันแค่เปลี่ยนรูป เปลี่ยนเรื่องตามช่วงเวลาของเรา แต่ถ้ามองให้ลึกกว่านั้นอีกขั้นหนึ่ง เราจะพบว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์จริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือสิ่งที่ใจเราทำกับสิ่งนั้น เหตุการณ์เดียวกัน บางคนเจอแล้วเฉยๆ บางคนเจอแล้วเจ็บไปเป็นปี บางคนเจอแล้วเรียนรู้ บางคนเจอแล้วพัง คำถามคืออะไรที่ต่าง คำตอบไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ใจที่เข้าไปตีความ ชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยเหตุการณ์ธรรมดา คำพูดหนึ่งประโยค สีหน้าหนึ่งสีหน้า เรื่องราวหนึ่งเรื่อง ตัวเหตุการณ์เองไม่ได้มีพลังมากพอจะทำร้ายใจเราได้ขนาดนั้น แต่ทันทีที่ใจเราเริ่มแปลความหมาย เริ่มเอาไปคิด เริ่มโยงอดีต เริ่มคาดเดาอนาคต ความทุกข์จึงเริ่มก่อตัว เช่น มีคนพูดกับเราเสียงแข็ง ถ้าใจหยุดอยู่แค่เสียง มันก็จบแค่นั้น แต่ถ้าใจเริ่มคิดว่า เขาไม่ให้เกียรติเรา เขาไม่ชอบเรา เขาดูถูกเรา จากเรื่องเล็ก มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าห้ามคิด เพราะความคิดเป็นธรรมชาติของใจ แต่ท่านสอนให้เห็นว่าความคิดไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ปัญหาของมนุษย์ไม่ใช่การมีความคิด แต่คือการเชื่อทุกความคิดโดยไม่รู้ตัว เราคิดแล้วคิดอีก จนลืมไปว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงเรื่องที่ใจเล่าให้ตัวเองฟัง ลองสังเกตดูนะครับ ความทุกข์ของเรามักจะยาวกว่าเหตุการณ์จริงเสมอ เหตุการณ์อาจจบในไม่กี่นาที แต่ใจเราเอาไปคิดต่อทั้งวันทั้งคืน บางเรื่องผ่านไปเป็นปี ใจเรายังหยิบกลับมาทำร้ายตัวเองได้อีก ในทางธรรมนี่ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราไม่เคยเห็นกลไกนี้ชัดๆ ใจของเรามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง คือสามารถเอาเรื่องที่ยังไม่เกิดมาทำให้ทุกข์ล่วงหน้า และสามารถเอาเรื่องที่จบไปแล้วกลับมาทำให้ทุกข์ซ้ำได้อีก ทั้งที่ปัจจุบันขณะอาจไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญกับปัจจุบัน ไม่ใช่เพราะอดีตไม่สำคัญ หรืออนาคตไม่จำเป็น แต่เพราะปัจจุบันคือที่เดียวที่ความจริงเกิดขึ้น อดีตเป็นเพียงความทรงจำ อนาคตเป็นเพียงความคาดเดา แต่ใจเรามักเอาทั้งสองอย่างมารวมกัน แล้วเรียกมันว่าความจริง เมื่อใจเชื่อความคิดมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะเริ่มสร้างตัวตนขึ้นมา ตัวตนที่ต้องถูกต้อง ตัวตนที่ต้องไม่แพ้ ตัวตนที่ต้องได้รับการยอมรับ และเมื่อเหตุการณ์ใดกระทบตัวตนนี้ ความทุกข์จะรุนแรงขึ้นทันที ไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นร้ายแรง แต่เพราะมันกระทบภาพที่เราสร้างไว้ในใจ คนจำนวนมากไม่ได้ทุกข์เพราะโลกโหดร้าย แต่ทุกข์เพราะใจไม่ยอมให้โลกเป็นอย่างที่มันเป็น เราอยากให้ทุกอย่างราบรื่น อยากให้คนเข้าใจเราเสมอ อยากให้ความพยายามของเราได้ผลตอบแทนอย่างยุติธรรม แต่โลกไม่เคยสัญญาอะไรกับเรา โลกเพียงทำหน้าที่ของมัน คือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อใจไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ ความทุกข์จึงเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในรูปแบบที่ต่างกันไป ธรรมะในช่วงนี้ไม่ได้สอนให้เราไปควบคุมความคิด หรือห้ามไม่ให้คิดเรื่องร้าย แต่สอนให้เห็นความคิด เห็นว่าความคิดเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เห็นว่าความคิดไม่ได้เป็นเรา และไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมด เมื่อใจเริ่มเห็นแบบนี้บ่อยๆ ความทุกข์จะเริ่มเปลี่ยนคุณภาพ จากความทุกข์ที่ลากเราไป เป็นความทุกข์ที่ถูกเห็น และความทุกข์ที่ถูกเห็นจะไม่ทำร้ายใจเรา เหมือนความทุกข์ที่เราเผลอเป็นมัน นี่คือจุดสำคัญมากที่หลายคนปฏิบัติธรรมมานาน แต่ยังไม่เคยเห็น เราไม่จำเป็นต้องกำจัดความทุกข์ แต่เราต้องไม่ให้ใจเข้าไปกลายเป็นมัน เมื่อใจถอยออกมาเห็น แม้เพียงเล็กน้อย พื้นที่ตรงนั้นเองคืออิสระ และอิสระนี้ไม่ได้รออยู่ปลายทาง แต่เกิดขึ้นได้ตรงที่ใจรู้ทัน เมื่อเราเริ่มเห็นแล้วว่า ความทุกข์จำนวนมากไม่ได้มาจากเหตุการณ์ แต่มาจากใจที่เข้าไปตีความ คำถามต่อไปที่สำคัญมากคือ ถ้าความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะอยู่กับมันอย่างไร โดยไม่ให้มันกลายเป็นตัวเรา เพราะในชีวิตจริงไม่มีใครเจอความทุกข์ แต่มีบางคนเจอเรื่องหนักไม่แพ้ใคร แต่ใจเขาไม่พัง ขณะเดียวกัน บางคนเจอเรื่องเล็กน้อย แต่ใจกลับแบกไว้ทั้งชีวิต ความต่างนี้ไม่ได้อยู่ที่ความเข้มแข็ง ไม่ได้อยู่ที่กำลังใจ แต่อยู่ที่ท่าทีของใจต่อความทุกข์ คนส่วนใหญ่เมื่อเจอทุกข์เกิดขึ้น จะเผลอทำสิ่งหนึ่งทันทีโดยไม่รู้ตัว คือเอาใจเข้าไปเป็นมัน เราไม่ได้แค่รู้ว่าตอนนี้มีความทุกข์ แต่เรากลายเป็นคนที่กำลังทุกข์ ความคิดในหัวจะเปลี่ยนจากมันเกิดอะไรขึ้น เป็นทำไมต้องเป็นเรา ชีวิตเราทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทันทีที่คำว่าเราโผล่ขึ้นมา ความทุกข์จะหนักขึ้นทันที โดยไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์เลย ในทางธรรมนี่คือจุดที่ละเอียดมาก และเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกต ความทุกข์เองไม่ได้มีตัวตนถาวร แต่มันอาศัยใจเป็นที่ตั้ง เมื่อใจเข้าไปยึด ความทุกข์จะเหมือนมีบ้านอยู่ เมื่อใจถอยออกมา ความทุกข์ก็เหมือนคนไม่มีที่พัก เดี๋ยวก็ต้องไป แต่คำว่าถอยออกมา ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การกด ไม่ใช่การทำเป็นไม่รู้สึก หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการปฏิบัติธรรม คือการไม่รู้สึกอะไร ไม่เศร้า ไม่โกรธ ไม่เสียใจ ซึ่งไม่จริงเลย พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราเป็นคนเย็นชา แต่สอนให้เรารู้ทันโดยไม่หลง ความต่างระหว่างมีความทุกข์กับเป็นคนทุกข์อยู่ตรงนี้เอง มีความทุกข์คือความรู้สึกเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยแล้วถูกรู้ เป็นคนทุกข์คือเข้าใจเข้าไปจับ เข้าไปนิยาม เข้าไปเล่าเรื่องซ้ำ จนความทุกข์กลายเป็นตัวตน ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เวลาที่เราทุกข์หนักที่สุด มักไม่ใช่ตอนที่เหตุการณ์กำลังเกิด แต่เป็นตอนที่เหตุการณ์จบไปแล้ว แต่ใจยังไม่ยอมจบ ใจจะเอาเรื่องนั้นมาเล่าซ้ำให้ตัวเองฟัง เปลี่ยนมุมเล่า เปลี่ยนบทพูด แล้วทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งที่ความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นได้จบไปแล้ว ในทางธรรม พระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องการรู้สึกตัว ไม่ใช่เพื่อให้เราแก้ไขทุกอย่าง แต่เพื่อไม่ให้ใจหลงเข้าไปซ้ำเติมตัวเอง เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น ถ้าใจรู้ทันว่า ตอนนี้ใจเริ่มไหลแล้ว เพียงแค่นี้คุณภาพของความทุกข์จะเปลี่ยนทันที มันจะยังเจ็บแต่จะไม่ท่วม มันจะยังหนักแต่จะไม่กลืนเรา นี่คือเหตุผลที่บางคนผ่านความสูญเสียใหญ่หลวง แต่ยังใช้ชีวิตต่อได้ ไม่ได้เพราะเขาไม่เสียใจ แต่เพราะใจเขาไม่เอาความเสียใจมาเป็นตัวตน ในชีวิตจริง เราจะพบคนแบบนี้เสมอ คนที่เจอเรื่องหนัก แต่พูดถึงมันอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะไม่หลง และเราก็จะพบคนอีกแบบหนึ่ง เจอเรื่องเล็ก แต่พูดถึงมันด้วยอารมณ์ เหมือนมันเพิ่งเกิดเมื่อวาน ทั้งที่ผ่านไปหลายปีแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องนิสัย แต่เป็นเรื่องการฝึกใจ ธรรมะไม่เคยสอนให้เราคิดบวกกับทุกเรื่อง แต่สอนให้เราไม่คิดจนหลง เมื่อใจเริ่มแยกออกได้ว่า นี่คือความรู้สึก นี่คือความคิด นี่คือเรื่องราวที่ใจแต่ง พื้นที่ว่างจะเริ่มเกิดขึ้น พื้นที่ว่างนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่ที่ใจไม่ถูกลากไป และตรงนี้เองที่เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีความทุกข์ แต่เกิดจากการไม่เข้าไปเป็นมัน เมื่อเข้าใจจุดนี้แล้ว ชีวิตจะไม่ได้ง่ายขึ้นทันที ปัญหาจะยังมี ความไม่แน่นอนจะยังอยู่ แต่ใจจะไม่พังง่ายเหมือนเดิม นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงที่ทำมาให้เราได้ เมื่อเราพูดถึงความทุกข์ คนส่วนใหญ่มักนึกถึงการสูญเสียครั้งใหญ่ ความล้มเหลวที่เห็นชัด หรือเหตุการณ์รุนแรงในชีวิต แต่ในความเป็นจริง ความทุกข์ที่ทำให้คนอ่อนล้า ไม่ใช่ความทุกข์ใหญ่เสมอไป หลายครั้งมันคือความทุกข์เล็กๆ ที่สะสมอยู่เงียบๆ โดยไม่มีใครเห็น และความทุกข์แบบนี้เองที่ทำให้ใจเหนื่อย โดยไม่รู้ว่าเหนื่อยเพราะอะไร มีความทุกข์ประเภทหนึ่งที่คนไม่ค่อยกล้าพูดถึง คือความทุกข์ของคนที่ต้องเข้มแข็ง คนที่เป็นที่พึ่งของคนอื่น คนที่ต้องรับผิดชอบ คนที่ไม่มีสิทธิ์ล้ม เพราะถ้าล้มจะมีคนล้มตามอีกหลายคน คนกลุ่มนี้ไม่ค่อยมีพื้นที่ให้ตัวเองทุกข์ ไม่ใช่เพราะไม่ทุกข์ แต่เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ทุกข์ เขาจะบอกตัวเองว่าคนอื่นลำบากกว่า เราต้องอดทน เราต้องไหว แต่การกดความทุกข์ไว้ไม่เคยทำให้มันหายไป มันแค่เปลี่ยนวิธีแสดงออก บางคนเริ่มเหนื่อยง่าย บางคนเริ่มเฉยชา บางคนเริ่มไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่เคยรู้สึก นี่ไม่ใช่ความเข้มแข็ง แต่มันคือใจที่ล้าจากการแบกโดยไม่พัก อีกความทุกข์หนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง คือความทุกข์ของคนดี คนที่พยายามไม่ทำร้ายใคร พยายามเข้าใจผู้อื่น พยายามอดทน พยายามให้อภัย คนแบบนี้มักทุกข์เงียบๆ เพราะไม่อยากเป็นภาระ ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อน ไม่อยากสร้างปัญหาเพิ่ม แต่ในขณะเดียวกัน ใจก็สะสมความอึดอัด จากการที่ไม่เคยได้พูดความจริงของตัวเอง ในทางธรรม ความอดทนเป็นคุณธรรม แต่ความอดทนที่ไม่รู้เท่าทันใจ อาจกลายเป็นการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราเป็นคนดีด้วยการฝืนใจตัวเองตลอดเวลา แต่สอนให้เราดีโดยมีสติรู้ทันใจ อีกความทุกข์หนึ่งที่เกิดขึ้นมากในยุคนี้ คือความทุกข์ของคนที่ประสบความสำเร็จ หลายคนคิดว่าถ้ามีมากพอ ถ้าไปถึงจุดหนึ่ง ความทุกข์จะน้อยลง แต่ความจริงคือ ความทุกข์ไม่ได้หาย มันแค่ละเอียดขึ้น จากทุกข์เรื่องปากท้อง กลายเป็นทุกข์เรื่องความกลัว กลัวเสีย กลัวพลาด กลัวไม่เหมือนเดิม และความกลัวนี้ไม่ค่อยมีใครเห็น เพราะภายนอกดูพร้อม ดูมั่นคง ดูน่าอิจฉา แต่ภายในใจกลับไม่เคยได้พักจริงๆ อีกความทุกข์หนึ่งที่คนไม่ค่อยยอมรับ คือความทุกข์จากการเปรียบเทียบ ไม่ใช่เปรียบเทียบเพื่อพัฒนา แต่เปรียบเทียบเพื่อกดตัวเอง เห็นชีวิตคนอื่นแล้วเอามาตัดสินคุณค่าของตัวเอง เห็นความสำเร็จของคนอื่น แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่พอ ในทางธรรม นี่ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะใจเอาตัวเองไปผูกกับมาตรฐานที่ไม่ใช่ของเรา และเมื่อมาตรฐานนั้นเปลี่ยนตลอดเวลา ใจเราก็จะไม่มีวันพอ ความทุกข์อีกแบบหนึ่งที่เจอมากขึ้นเรื่อยๆ คือความทุกข์จากการไม่มีความหมาย ไม่ได้ลำบาก ไม่ได้เดือดร้อน แต่รู้สึกว่าชีวิตกำลังผ่านไปเฉยๆ ตื่นมาทำหน้าที่ กลับบ้าน นอน แล้ววนใหม่ ความทุกข์แบบนี้ไม่ได้เสียงดัง แต่กัดกินใจช้าๆ ทำให้ชีวิตขาดพลัง โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร ในทางธรรม ความทุกข์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก มีจุดร่วมอย่างหนึ่ง คือเข้าไปยึดกับบางสิ่งบางอย่าง ยึดบทบาท ยึดภาพลักษณ์ ยึดความคาดหวัง ยึดความหมายที่สร้างไว้ และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นอย่างใจ ความทุกข์ก็เกิด การเห็นความทุกข์เหล่านี้ไม่ได้เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อเข้าใจว่าใจเรากำลังทำงานอย่างไร เมื่อเห็นโดยไม่ตัดสิน โดยไม่รีบแก้ ความทุกข์จะเริ่มเผยบทเรียนของมันออกมา และตรงนี้เองคือจุดเชื่อมไปสู่ช่วงสุดท้ายของการเดินทาง ที่เราจะไม่ถามว่าจะกำจัดความทุกข์อย่างไร แต่จะถามว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากมัน เมื่อเราพูดถึงความทุกข์ สิ่งแรกที่ใจเราทำโดยอัตโนมัติ คืออยากหนี อยากให้มันหาย อยากแก้ให้เร็วที่สุด เราถูกสอนมาแบบนั้น ตั้งแต่เด็กว่าความทุกข์คือสิ่งไม่ดี เป็นอุปสรรค เป็นเรื่องที่ไม่ควรมี แต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เรากำจัดความทุกข์เป็นอย่างแรก สิ่งที่พระองค์สอนก่อนคือให้รู้จักมัน เพราะถ้าเราไม่รู้จักทุกข์ เราจะไม่รู้จักใจ และถ้าไม่รู้จักใจ การหลุดพ้นก็ไม่มีทางเกิด ลองสังเกตดูดีๆ ความทุกข์ทุกครั้งที่เกิดขึ้น ไม่เคยมาเปล่าๆ มันมาพร้อมสัญญาณ มาพร้อมบทเรียน และมาพร้อมคำถามบางอย่าง แต่เราไม่เคยฟัง เพราะมัวแต่รีบปิดมัน ความทุกข์บางอย่างไม่ได้เกิดเพื่อทำร้าย แต่เกิดเพื่อหยุดเรา หยุดการวิ่ง หยุดการฝืน หยุดการใช้ชีวิต ในทิศทางที่ไม่สอดคล้องกับใจ หลายคนพอเจอความทุกข์ จะถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่ในทางธรรม คำถามที่เปลี่ยนชีวิตคือ ความทุกข์นี้กำลังบอกอะไรเรา บางคนทุกข์ เพราะพยายามเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเอง บางคนทุกข์ เพราะแบกสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของใจ บางคนทุกข์ เพราะยึดในบทบาทมากกว่าความจริงของชีวิต ความทุกข์จึงเหมือนกระจกที่สะท้อนว่าเราเผลอหลงทางตรงไหน ถ้าเรากล้าอยู่กับมัน โดยไม่หนี ไม่ด่วนสรุป ไม่รีบตัดสิน ใจจะเริ่มเห็นบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นคือความทุกข์ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันเกิดจากการที่ใจไปยึดบางสิ่งบางอย่างไว้ ยึดว่าต้องเป็นแบบนี้ ยึดว่าเขาควรเป็นแบบนั้น ยึดว่าชีวิตต้องไปถึงจุดนี้ และเมื่อความจริงไม่เป็นไปตามภาพในใจ ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที ตรงนี้เองคือจุดเปลี่ยนสำคัญจากการโทษโลกมาเป็นการเรียนรู้ใจ ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อเข้าใจกลไกของทุกข์ เมื่อเข้าใจความทุกข์จะเริ่มเบาลง ไม่ใช่เพราะมันหาย แต่เพราะใจไม่ต่อต้านมันอีกต่อไป การไม่ต่อต้านไม่ได้แปลว่ายอมจำนน แต่คือการยอมรับว่า ตอนนี้ใจรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แค่ยอมรับโดยไม่ต้องแก้ ไม่ต้องสอน ไม่ต้องปลอบ แค่รู้ว่า ตอนนี้มีความเศร้า มีความกลัว มีความไม่แน่ใจ เกิดขึ้นในใจ การรับรู้แบบนี้คือสติ และสติคือประตูของปัญญา เมื่อมีสติเราจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ไม่ได้คงที่ มันเกิด มันเปลี่ยน มันดับ แม้แต่ความทุกข์ที่คิดว่าหนักที่สุด ถ้าเฝ้าดูด้วยใจที่ไม่เข้าไปแทรก มันก็ไม่อยู่ตลอดไป ตรงนี้เองที่คนเริ่มสัมผัส รสชาติของอิสรภาพภายใน ไม่ใช่อิสรภาพจากปัญหา แต่เป็นอิสรภาพจากการถูกใจลากไปตามอารมณ์ และเมื่อเราเห็นซ้ำๆ เรื่อยๆ ใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกความคิด ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ความทุกข์จึงเปลี่ยนสถานะจากศัตรูมาเป็นครู ครูที่สอนให้เรารู้จักขอบเขตของใจ รู้จักการวาง รู้จักการไม่ฝืน เมื่อมองอย่างนี้ ความทุกข์จะไม่ถูกผลักไส แต่ถูกเชื้อเชิญให้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และเมื่อเราไม่กลัวมัน มันก็ไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป มนุษย์เราใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการเอาชนะ เอาชนะความกลัว เอาชนะความอ่อนแอ เอาชนะคนอื่น เอาชนะตัวเอง เอาชนะชีวิต เราถูกสอนว่าชีวิตคือการแข่งขัน ถ้าไม่ชนะก็เหมือนแพ้ แต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราชนะชีวิต พระองค์สอนให้เราเข้าใจชีวิต เพราะชีวิตไม่ใช่คู่ต่อสู้ และไม่ใช่สนามแข่ง ชีวิตคือกระแสที่ไหลไปตามเหตุปัจจัย และหน้าที่ของเราไม่ใช่ฝืนกระแส แต่คือเรียนรู้ที่จะลอยไปกับมันอย่างมีสติ หลายครั้งความทุกข์เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะชีวิตโหดร้าย แต่เพราะเราพยายามบังคับชีวิตให้เป็นไปตามใจเรา เราอยากให้บางอย่างเร็ว อยากให้บางอย่างชัด อยากให้บางอย่างแน่นอน แต่ชีวิตไม่เคยสัญญากับใครทั้งนั้น เมื่อเราฝืนใจจะตึง เมื่อใจตึงความทุกข์ก็เกิด การอยู่กับชีวิตโดยไม่เอาชนะมัน ไม่ได้แปลว่าปล่อยปละละเลย หรือไม่พยายามอะไรเลย แต่หมายถึงการทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ โดยไม่ผูกผลลัพธ์ไว้กับใจ ทำได้ก็ดี ทำไม่ได้ก็เรียนรู้ สำเร็จก็ดี ล้มเหลวก็เข้าใจ ในทางธรรม สิ่งที่ทำให้ใจเป็นอิสระ ไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่คือท่าทีของใจต่อผลลัพธ์ หลายคนทำดีแล้วทุกข์ เพราะคาดหวังคำขอบคุณ คาดหวังการเห็นค่า คาดหวังการตอบแทน เมื่อไม่ได้อย่างที่หวัง ใจจึงเจ็บ แต่ถ้าเราทำดี เพราะเห็นว่าดี ไม่ใช่เพราะหวัง ใจจะเบา แม้ไม่มีใครเห็น นี่คือการใช้ชีวิตโดยไม่ต้องเอาชนะใคร อีกเรื่องหนึ่งที่คนพยายามเอาชนะมากที่สุด คืออารมณ์ของตัวเอง พอเศร้าก็อยากหาย พอโกรธก็อยากกด พอกลัวก็อยากไล่มันไป แต่การต่อสู้กับอารมณ์คือการเพิ่มแรงต้าน และแรงต้านคือเชื้อของความทุกข์ อารมณ์ไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกกำจัด แต่มาเพื่อให้เรารู้ รู้ว่าใจกำลังต้องการอะไร กำลังกลัวอะไร กำลังผูกอะไรไว้ ถ้าเราไม่รีบเอาชนะมัน แต่เปิดพื้นที่ให้มันอยู่ อารมณ์จะคลี่คลายเอง ตามธรรมชาติของมัน เหมือนคลื่นในทะเล ถ้าเราไม่กระโดดลงไปต้าน คลื่นก็จะผ่านไปเอง ชีวิตก็เช่นกัน ปัญหาไม่ใช่คลื่น แต่คือการที่เราพยายามควบคุมทะเล อีกจุดหนึ่งที่ทำให้คนเหนื่อยมาก คือการพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตลอดเวลา เราถูกกระตุ้นให้พัฒนาให้เก่งขึ้น ให้ดีกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้ไม่ผิด แต่ถ้าไม่มีฐานของเมตตา มันจะกลายเป็นการกดดัน ธรรมะไม่ได้สอนให้เราเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่สอนให้เราเป็นมนุษย์ที่รู้ตัว รู้ว่าตอนนี้เราพร้อมแค่ไหน รู้ว่าใจไหวหรือไม่ไหว รู้ว่าอะไรควรพัก อะไรควรเดินต่อ เมื่อเรายอมรับจุดที่ยืนอยู่จริงๆ ใจจะหยุดดิ้น และพลังจะกลับมาเอง การอยู่กับชีวิตโดยไม่เอาชนะมัน คือการยอมรับทั้งวันที่เก่งและวันที่อ่อน ทั้งวันที่ชัดและวันที่สับสน ทั้งวันที่ยิ้มและวันที่ไม่อยากพูดกับใคร ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือธรรมชาติของชีวิต และเมื่อใจเริ่มเห็นแบบนี้ ความอ่อนโยนจะเริ่มเกิดขึ้นกับตัวเองและกับคนอื่น ไม่ตัดสินง่าย ไม่เร่งใคร ไม่เร่งตัวเอง นี่คือรากฐานของความสงบที่แท้จริง เมื่อเราฟังธรรมะมาจนถึงตรงนี้ บางคนอาจเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ได้ยินไม่ใช่เรื่องใหม่เลย ไม่ได้มีเทคนิคพิเศษ ไม่ได้มีคำสอนซับซ้อน ไม่ได้มีสูตรลัดของชีวิต แต่สิ่งที่ธรรมะพยายามพาเรากลับมาตลอดเวลาที่ผ่านมา คือสิ่งเดียวเท่านั้น คือปัจจุบัน ไม่ใช่ปัจจุบันแบบสวยงาม ไม่ใช่ปัจจุบันที่สงบตลอด แต่คือปัจจุบันตามที่มันเป็นจริงๆ ลมหายใจที่กำลังเข้า ลมหายใจที่กำลังออก ร่างกายที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้ ใจที่กำลังรู้สึกอะไรบางอย่าง โดยไม่ต้องแก้ ไม่ต้องเปลี่ยน ชีวิตส่วนใหญ่ไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิด แต่ทุกข์เพราะใจไม่ยอมอยู่ตรงที่เกิด ร่างกายอยู่ตรงนี้ แต่ใจไปอยู่กับอดีต ไปเสียใจ ไปโทษ ไปเสียดาย หรือไม่ก็ไปอยู่กับอนาคต ไปกังวล ไปกลัว ไปคาดการณ์ ใจแทบไม่เคยอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิด ทั้งที่ตรงนี้แหละคือที่เดียวที่ชีวิตเกิดขึ้นจริง พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เรากลับมาอยู่โลกอย่างรู้ตัว กลับมาอยู่กับการกินโดยรู้ว่ากำลังกิน อยู่กับการเดินโดยรู้ว่ากำลังเดิน อยู่กับความรู้สึกโดยรู้ว่ากำลังรู้สึก ไม่ต้องพิเศษ ไม่ต้องสงบ ไม่ต้องดีเลิศ แค่รู้โดยไม่ตัดสิน หลายคนคิดว่าการอยู่กับปัจจุบันคือการทำให้ใจนิ่ง แต่จริงๆแล้วการอยู่กับปัจจุบันคือการไม่หนี ไม่หนีความไม่สบายใจ ไม่หนีความว่างเปล่า ไม่หนีความไม่แน่นอน เพราะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัจจุบันเช่นกัน เมื่อเราอยู่กับมันโดยไม่ผลักไส ใจจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ความสุขมาแล้วก็ไป ความทุกข์มาแล้วก็ไป ความคิดเกิดแล้วก็ดับ ไม่มีอะไรที่ต้องควบคุม และไม่มีอะไรที่ต้องยึดไว้ ตรงนี้เองคือรากของการวาง ไม่ใช่วางเพราะเข้าใจทุกอย่าง แต่เพราะเห็นว่าไม่มีอะไรที่ควรแบกตลอดเวลา ชีวิตจึงเริ่มเบา ไม่ใช่เพราะปัญหาน้อย แต่เพราะใจไม่แบกเกินจำเป็น และเมื่อใจเบาเมตตาจะเกิดเอง โดยไม่ต้องพยายาม เมตตาต่อตัวเองในวันที่ไม่เก่ง ไม่เข้มแข็ง ไม่พร้อม เมตตาต่อผู้อื่นที่กำลังดิ้นรนในแบบของเขา เหมือนที่เราเคยดิ้นรน ธรรมะไม่ได้ทำให้เราหนีโลก แต่ทำให้เราอยู่ในโลกโดยไม่ถูกโลกกลืน เมื่อเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างเรียบง่าย ชีวิตจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่จะจริง และความจริงนี่เองที่ทำให้ใจสงบ โดยไม่ต้องสร้างอะไรเพิ่ม สุดท้ายนี้ไม่จำเป็นต้องจำทุกคำ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกประโยค แค่จำไว้ว่าทุกครั้งที่ใจหนัก ให้กลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่กาย กลับมาที่สิ่งที่กำลังเกิด ตรงนี้คือบ้านของใจ วันนี้ขอฝากธรรมะไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านได้กลับมาอยู่กับชีวิต อย่างรู้ตัว อย่างอ่อนโยน และอย่างไม่ฝืนใจตัวเอง ขอบพระคุณผู้มีบุญทุกท่านครับ